มื้อนี้มีงานส่งเสบียงอีกครับ เรือขึ้นมาจ่ายเสบียงครับ จะเต็มลำเรือเลยครับมื้อนี้ ส่วนขนมปังนี่ครับ เป็นของขวัญปีใหม่ครับ ผ้าห่มก็เป็นของขวัญปีใหม่ครับ ให้ทุกลำครับ ครบครับ เตรียมตัวออกเดินทาง
ไปแค่จัดเรียงกับข้าวเนี่ย เก็บ ถ้าผมรู้เรายังไงอะครับ
เป้าหมายครับ ถึงแล้วครับ พี่น้องมาส่งเสบียงลำนี้แหละครับ สมุทร 47
ในบ้านถังขยะ เรายังตัวเองขนาดนั้นคนน่ะ
เป็นเรือหนักครับ
เราทำงานดีแล้วเรา
บรรทุกมาเรือเลยเตี้ยลงขึ้นง่ายนะครับ
รู้หมด